Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
วันนี้คุณผู้ชมที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของ Operation บิม นะครับ และผู้ที่จะให้คำตอบกับเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรอภัยปั้นทองนะครับ แล้วก็น้องปลาครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปลาครับ เอาละก็เป็นคำถามจากคุณผู้ชมเองนะครับ ที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของโรคต่างๆนะครับ รวมไปถึงอาการที่มันน่ารำคาญใจ
อือฮึ
นะครับมันมาเกี่ยวโยงกับเรื่องราวของ Operation บิม กันได้อย่างไรนะครับ เป็นโรคแรกก็คือโรคภูมิแพ้
ค่ะ
ถือเป็นโรคไหมครับอาจารย์
เป็นโรคค่ะ
อืม โรคที่เกิดจากอะไรยังไงฮะ
คือ
แล้วมัน
ค่ะโรคภูมิแพ้นี่เกิดจากการที่เรามีภาวะภูมิคุ้มกันที่ไวเกินกว่าปกติเพราะฉะนั้นถ้าเจอสิ่งเร้าอะไร
อืม
ก็จะเกิดการแพ้ขึ้นมา
อือฮึ
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะแพ้อะไร บางคนก็แพ้ไม่เหมือนกัน บางคนก็แพ้ทุกอย่าง
ครับมีมีมีสาเหตุไหมฮะติดจากเชื้อโรคอะไรหรือว่า
นะ อ่าคือ มันอาจจะไม่เป็นการติดเชื้อนะคะอาจจะเป็นแบบแพ้ฝุ่นละอองแพ้เกสรแพ้การเปลี่ยนแปลงของอากาศ
อืม อือฮึ
อ่าแพ้ไรฝุ่น
อืม
แพ้ขนสัตว์ หรือแพ้
แล้วอือฮึ
อะไรขี้แมลงสาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือสารพัดจะแพ้ได้
แล้วแต่สารพัดที่จะแพ้ได้อาหารทะเลเกสรดอกไม้ได้หมดนะคะ
เกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นกลุ่มเดียวกัน
ค่ะถือเป็นโรคภูมิแพ้เหมือนกัน
อ่า เป็นโรคติดต่อหรือเป็นกรรมพันธุ์ไหมครับ
เอ่อโรคติดต่อไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็น
ถามว่าเป็นกรรมพันธุ์ไหมอาจจะมีส่วน
อือฮึ
แล้วก็โรคภูมิแพ้นี่มันก็เกิดได้ทุกอายุนะคะบางคนตอนเด็กๆไม่เป็นแต่โตขึ้นอาจจะเป็นก็ได้
ครับ อืม เพิ่งมาเป็นก็ได้
ค่ะ
ไม่เคยแพ้แล้วก็มาแพ้ได้
อ๋อ
มาแพ้ทีหลังได้ค่ะ
อย่างเคยเห็นบางคนเนี่ยปกติไม่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
พอตั้งครรภ์ ก็เป็น
ค่ะเกิดขึ้นได้
พอคลอดบุตรเสร็จอาการหาย
ค่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อืม
ก็เป็นได้
เป็นได้ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วเวลาเป็นเนี่ยอาการจะมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะอาการนี้ก็มันก็จะมีตั้งแต่ผื่นคันนะคะ
ค่ะ
อืม
ผื่นคันที่ขึ้นนี่ก็อาจจะมีตั้งแต่ผื่นที่เป็นผื่นแดงเล็กๆน้อย
บริเวณที่สัมผัส
ๆอ่าอาจจะไม่ใช่ถ้าเรากินอาหารทะเลแล้วเราแพ้อย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
อื
นะคะ
ม
อือฮะ
มันก็อาจจะมีตั้งแต่ผื่นแดงผื่นที่บวม
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็มีอาการคันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
อ่าหรือว่ามีอาการทางทางเดินหายใจ
อ่าถ้าเป็นพวกอากาศ
เช่น ค่ะมีน้ำมูกมีจามมีไอมีคัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ไปจนถึงหอบหืด
อือฮึ
อาจจะทำให้เกิดความดันลดลงก็ได้
อืม
ถ้าเป็นอย่างรุนแรงก็ถึงภาวะช็อกที่เราเรียกว่า
อืม
anaphylactic shock
ช็อกเลย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้า เอ่อเป็น
มี
มากๆอะไรอย่างนี้ก็ต้องส่งโรงพยาบาล
อือฮึ มียาทาไหมฮะนั่น
ยาทาแค่แก้ผื่นคันมีค่ะก็เป็นพวกสเตียรอยด์หรือยาแก้แพ้ธรรมดาก็มีค่ะที่เป็นยาทา
อ๋อมี อืม
ค่ะ ก็จะถามว่าถ้าต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ Operation บิม นะคะ เพื่อดูแลภูมิแพ้ มีข้อแนะนำการใช้อย่างไรบ้างคะ แล้วก็ต้องใช้เป็นระยะเวลานานเท่าไหร่คะ
ค่ะ โดยปกติเราจะแนะนำให้ใช้สูตรสีเขียว
ครับ
นะคะ ซึ่งอันนี้จะใช้มากเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับอาการ
ค่ะ
เราอาจจะใช้ หนึ่งถึงสอง แคปซูล
อือฮึ
เช้าเย็น
อืม
นะคะ โดยปกติเราจะแนะนำว่าหนึ่งถึงหนึ่งแคปซูลเช้าเย็นคือวันละสองแคปซูลก็น่าจะพอแต่ถ้าอาการมีเยอะก็อาจจะใช้เช้าสองเย็นสอง แต่ถ้ามีไซนัสอักเสบร่วมด้วยเราแนะนำให้ใช้วันละหก
อืม อ
อืม
ืม
ก็คือเช้าสองกลางวันสองแล้วก็เย็นสองอืมค่ะ
กลางวันสองเย็นสองค่ะ
อืม
ซึ่งบางครั้งเราอาจจะใช้น้ำมังคุดร่วมด้วยก็ได้
ครับ
เพราะน้ำมังคุดก็จะไปเพิ่ม T regulator ที่จะปรับให้ระดับภูมิคุ้มกันอยู่ในสภาพสมดุล
อ่าฮะ เอ่อโดยเฉลี่ยแล้ว ทานอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยสักกี่วันสักกี่สัปดาห์ถึงจะเห็น
เท่าที่เรา ทราบมาจาก testimonial เนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะเห็นผลภายในอาทิตย์หนึ่งบางคนก็เร็วมาก สามถึงห้า วันก็เห็นผลอะไรอย่างเงี้ยคืออาการมันจะค่อยๆลดลง
อืม อืม อืม
อาการภูมิแพ้ที่เขาเคยเป็นเนี่ยมันจะค่อยๆลดลง
จนหายไปไหมฮะ
อาจจะหายไปเลยถ้ากินต่อเนื่องไปนะคะ
ครับ
ทีนี้ถามว่าจะต้องกินนานเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
ก็จนอาการหายไปทั้งหมด
ครับ
เราก็อาจจะลดลง ลดลง
แล้วถ้าหยุดทานมันจะกลับมาอีกไหม
แล้วก็สามารถหยุดทานได้ อันนี้เป็นสูตรของอาหารเสริมเลยนะคะว่าอาหารเสริมเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องกินต่อเนื่องตลอดเวลา
อืม อืม
คือเราทานไปแล้วพออาการดีขึ้นเราก็ลดขนาดลง ลดขนาดลงไปได้สักพักหนึ่งเราอาจจะหยุด
อืม
หยุดถ้ามีอาการกลับมาใหม่เราก็เริ่มกินใหม่ได้
แล้วในกรณีที่ทานต่อเนื่องอย่างที่อาจารย์แนะนำอย่างเงี้ยมันจะมีสารตกค้างมีผลข้างเคียงอะไรไหมฮะ
เราคาดว่าไม่มีเพราะว่า
อืม
สารที่อยู่ในแคปซูลนั้นมันเป็นอาหารทั้งหมด
ครับ
อืมค่ะก็เหมือนเราทานอาหารปกติทั่วไป
นะคะ เหมือนเราทานมังคุดถั่วเหลืองงาดำฝรั่ง
อืมอืม
ค่ะ
หรือดื่มน้ำบัวบกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างไอ้เปลือกแคปซูลมีผลไหมฮะ
เปลือกแคปซูลมันเป็นเจลาตินที่ไม่ถูกดูดซึม
อ๋อ
อืมอาจารย์คะหนูสงสัยแล้วอย่างคนที่แพ้ถั่วเหลืองอย่างเงี้ยค่ะเขา
เขาอาจจะ
ทานได้ไหม
ทานได้ไหม
แพ้โปรตีน
เออ
อ่าใช่ไหมคะ
จากถั่วเหลืองนะคะ
อือฮะ
อ่า
แต่ ในนั้นเรามีงาดำอยู่ด้วย
อืม
มีเซซามินซึ่งแก้อาการแพ้
อืมค่ะ
อืมก็คือทานได้
ทานได้ค่ะ
ทานได้ใช่ไหมคะอ๋อเพราะเคย
เออใช่นะคำถามเนี้ย
มีสงสัยเหมือนกันนะคะก็เลยอย่างแพ้อย่างแพ้นมอย่างแพ้นมอ่านมสัตว์เงี้ยก็เคยได้ยินมาแล้วแต่แพ้
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
อืม
ค่ะ
ถั่วเหลืองเนี่ยไม่แน่ใจ
เป็นเป็นการแพ้โปรตีนที่อยู่ในน้ำนมในถั่วเหลืองก็เหมือนกันอาจจะแพ้
อืมค่ะ
อืม
คืออย่างนี้ค่ะโดยปกติถั่วเหลืองเนี่ยแพ้ยากมากสังเกตดูว่าเด็กที่แพ้นมวัวเนี่ย
ค่ะ
ครับ
หมอเขาให้ทานน้ำนมถั่วเหลืองถูกไหม
ใช่ อ่า
อืม
มีแพ้มังคุดไหมฮะนั่น
เออ
เคยมีไหมฮะใน
<laughs> ยังไม่เคยเจออาจารย์ไม่เคยได้ยินนะ
ค่ะ
เออผม
ว่าแพ้มังคุดหรือแพ้น้ำบัวบก แพ้ฝรั่ง
อ่า
อ่าค่ะ
คือผมมาแพ้ฝรั่ง
ฝรั่งที่เป็นตัวตน
ไม่อันนั้นเป็นผลไม้หรือเปล่าคะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ฝรั่งสองขานะ
ค่ะ
อ่ะมาถึงคำถามนี้บอกว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อดูแลสุขภาพของคนที่เป็นภูมิแพ้ ผมว่าอันนี้น่าจะแบ่งสองกรณีมั้งก็คือก่อนที่จะมารู้จักกับ
ค่ะ
Operation บิม
ค่ะก็โดยปกติหมอเขาจะแนะนำว่าเราจะต้องหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เราแพ้
อืม
คือเราจะสังเกตตัวเองว่าถ้าเราเจออันนั้นเราแพ้เราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยง
ครับ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันคงจะหลีกเลี่ยงค่อนข้างยากเพราะว่าเราจะต้องทำงานถูกไหมฮะมันก็จะต้องออกไปเผชิญกับมลภาวะอะไรต่างๆแต่สิ่งที่จะปฏิบัติตัวได้เนี่ยนะคะ
อืม อืม
นอกจากหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เราแพ้แล้วเราต้องป้องกันด้วย อย่างเช่น
อืม
ถ้านอนห้องแอร์กรุงเทพส่วนใหญ่ก็จะนอนห้องแอร์เพราะมันร้อนก็ควรจะมีเครื่องฟอกอากาศ
ครับ อืม
แล้วก็หมั่นเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
พรมบ้านเราอากาศค่อนข้างชื้น
อ่า ก็ต้องมีการ
มันก็จะเป็นที่เพาะของไรฝุ่นได้ดีมาก
ก็ตากแดด
ก็ไม่ควร
ทำความสะอาด
ไม่ควรมีพรมค่ะ
ถ้าคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยไม่ควรจะ มีพรมอยู่ในบ้านหรือในห้องนอนนะคะ
อ๋อ
อืม
เราต้องหลีกเลี่ยงพรม
อืมอืม
แล้วก็สัตว์เลี้ยง
ครับ
หลายคนก็เอาสัตว์เลี้ยงนอนด้วยนะ
อืม
อย่าลืมว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมีสะเก็ดรังแคอยู่
อืมฮึก็เป็นไรฝุ่น
นะ เหงื่อน้ำลายพวกนี้ทำให้แพ้ได้เหมือนกัน
อืมอืม
นะฮะ ก็มีอีกหลายๆอย่าง
อ่าฮะ
นะคะที่ที่เราควรจะปฏิบัติตนค่ะต้องหลีกเลี่ยง
ต้องหลีกเลี่ยงด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ฝืนได้ไหมฮะอาจารย์
ด้วย ค่ะ
ฝืนได้ไหมฮะ แพ้มันสมมติแพ้กุ้งเนี่ย
ทน ทนไป
เออบังคับกินกินกินเข้าไปจนแบบ
จนจนเหมือนกับว่าเพื่อให้
ชินเนี่ยมีไหมฮะ
ให้มันชิน
แบบว่าไม่แพ้อย่างเงี้ยมีไหมคะ
โอ้มีไหมฮะ คือแพ้นักกินจนชนะเลย
ในในทางการแพทย์เนี่ยนะคะ เขาจะ มีเหมือนกันที่การรักษาโรคภูมิแพ้เช่นคุณแพ้ละอองเกสรหรือแพ้อะไรบางอย่างเนี่ยเขาจะสกัดพวกนั้นออกมาแล้วก็ฉีดเข้าไปใต้ผิวหนังใต้ท้องแขนอะไรเงี้ยนะ
อืม อ๋อ
เพื่อ
ให้ร่างกายไปสร้าง
ให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันแต่มันจะไม่เป็น ไอ จี จี ไอ จี อี อ่ะนะฮะ
ค่ะ
อืม
มันจะไม่เป็นอิมมูโนโกลบูลินชนิด E แต่มันจะไปสร้างอิมมูโนโกลบูลินชนิด M
อืม
ซึ่งมันจะไม่เกิดปฏิกิริยากับแอนติเจนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการสร้างภูมิให้
อ๋อ
อ
นี่
ร่างกาย
อ๋
ื
นะ
ม
อ
แต่ว่าก็ยังว่าว่าวิธีการนี้มันอาจจะค่อนข้างแพง
เสี่ยงด้วยไหมครับผมว่า
ก็ก็อาจจะเสี่ยงด้วยเพราะว่าฉีดเข้าไปบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะ
อืม
เราแพ้หนัก
แพ้
อ่า
ไหมหรือไง
รุนแรงขนาดไหน
แต่อันนี้ก็ยังอยู่ในความควบคุมของ
ค่ะ
ของแพทย์
แพทย์
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไอ้ไอ้คนเราทำเองเช่น
เอออย่าเสี่ยง
ไม่ได้เนาะ
เอออาจตายได้
อาจตายได้
ค่ะ
เออนะฮะซึ่งทางที่ดีที่สุด ใช้ Operation บิม
ก็
สูตรสีเขียว
สีเขียวค่ะ
เขียว ค่ะ
ในการดูแลจะง่ายกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งผลจากการที่เราได้พูดคุยกับ testimonial นะครับหลายๆกรณีด้วยกันก็คืออย่างที่บอกว่าสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
ค่ะ
ก็จะเห็นผลละ
ค่ะบางคนที่เป็นเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย
ซึ่ง อืม ซึ่งก็ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าจะต้องทานไปจนตลอดชีวิต
ค่ะมัน
ค่ะ
นะครับ
สามารถหยุดได้
หยุดได้
หยุดได้แล้วก็ไม่มีสารตกค้างใดๆด้วยนะครับ